ตำรวจจับแล้วท่านผู้ชมทองหล่อโชว์ฝีมือ จับสาวไทยร่วมกับคนจีนตะเวนเข้าออนเซ็นทำแถบแม่เหล็กปลดล็อกเกอร์รูดบัตรเครดิตลูกค้าไอ้ที่เป็นปริศนาไง
คือ ใช่ค่ะ มีผู้เสียหายไปใช้บริการออนเซ็นที่ที่เกิดเหตุ แล้วลงทะเบียนชำระค่าบริการแล้วก็รับ wristband กันไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว เอาของไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ เก็บกระเป๋าเก็บบัตรเครดิตเอาไว้ในล็อกเกอร์
นั่นแหละ
ผู้เสียหายไปแช่ออนเซ็นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับมาที่ห้องล็อกเกอร์เอาของหาย
อืม อืม
วันถัดมาบัตรเครดิต 3 ใบ รวมมูลค่า 343,000 บาทถูกใช้งานในช่วงเวลาที่ผู้เสียหายแช่ออนเซ็นอยู่
อืม
ดังนั้นผู้เสียหายไม่ใช่เป็นคนใช้แน่ๆ
อืม
โทรอายัดกับธนาคารแล้วรู้ในเวลาต่อมาว่ามีคนขโมยบัตรเครดิตไปใช้
อืม
จับผู้ต้องหาอายุ 22 ปีเธอชื่อ
คือบัตรอาจจะยังอยู่
ค่ะ
แต่มีคนเอาไปใช้
ใช่เธอชื่อนางสาวทันชนกอายุ
อืม
22
อืม
เธอทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์เชียร์คนเข้าร้านเหล้า
อืม
และลักษณะคือทำเป็นขบวนการนะคะ
อืม
ก็จะทำทีไปใช้บริการที่ออนเซ็นนี้เหมือนกัน และจะไปเก็บเอา wristband หรือสายรัดข้อมือที่ใช้สแกนเข้าออก แล้วก็เปิดประตูล็อกเกอร์
อืม
เอาไปทำแถบแม่เหล็กเพื่อนเพิ่ม และให้กลุ่มเพื่อนชาวจีนอีก 4 คนเนี่ยทำอันใหม่ขึ้นมา แล้วก็ตระเวนเปิดล็อกเกอร์ผู้เสียหาย
อืม
ขโมยบัตรเครดิตไปเอาไปรูดเงิน
อืม
น่าจะทำมาแล้วหลายราย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะขยายผลต่อนะคะ
ท่านผู้ชมอันนี้ต้องชมตำรวจทองหล่อเขาจับได้เร็ว นี่มันเกิดความเสียหายหนัก บัตรเครดิตเนี่ยผมแทรกตรงนี้สักนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมที่ใช้บัตรเครดิตเดี๋ยวนี้เนี่ย พูดตรงๆน้องเดี๋ยวนี้เซ็นเนี่ยเขาไม่ดูลายเซ็นด้วย
ใช่
บางทีผู้ชายผู้หญิงยังไม่ดูเลย
ค่ะ
แล้วถ้าต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่ต้องเซ็น แล้วยิ่งบางที่เซ็นไอ้ผ่านเครื่องอะลายเซ็นไอ้ผ่านเครื่องกับลายเซ็นจริงมันไม่มีวันเหมือนกัน
มันไม่เหมือนเลย ใช่
บ้า
ใช่ใช้นิ้ว เวลาเซ็นใช่ไหมคะ เราใช้นิ้ว
แปลว่ามันมีความหย่อนมาก แล้วมันมีความเสี่ยงมากๆท่านผู้ชม
ถ้าเกิดมันหาย มันมีคนเอาไปใช้ได้เลย
แม้กระทั่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งจำได้ไหม ไปรอในปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็ไปสแกน หรือดูรหัส
เวลาเรารูดบัตรเครดิต เราเติมน้ำมันแล้วเราเอาบัตร
ให้เดินลงไปดู
ใช่ เพราะว่าบางทีอ่ะไม่ได้เอาบัตรไปแต่เขาถ่ายรูปไว้แล้วหน้าหลังกับบัตรเรา
ท่านผู้ชม
ค่ะ